ร้อนมากเลยค่ะ โอ้โห ไม่ได้มาเมืองไทยตั้งนานแล้วแบบ
อืม
พอเราต้องเต้นด้วยแล้วมันกลางแจ้งนะคะมันก็เลยเหมือนแบบ
เออ
ชื้นแล้วก็แบบอ้าวนิดหน่อยใช่
ร้อนร้อนนิดนึงเนอะน่ารักจังเนี่ย อันนี้ทำให้หน้าแดงนะ พูดแทนใจใช่ไหม ที่กรี๊ดนี่คือแบบว่าพูดแทนใจมากๆเลยจริงๆใช่ไหม สวยที่สุดในโลกเลยอ่ะ แต่มันไหมครับ มันมากๆเลยจริงๆแล้วคือโอ้โหเปลี่ยนแบบหลายชุดมากแต่ว่าร้อนหน่อยเนอะใช่ไหม
ร้อนมากเลยค่ะ โอ้โห ไม่ได้มาเมืองไทยตั้งนานแล้วแบบ
อืม
พอเราต้องเต้นด้วยแล้วมันกลางแจ้ง
อ่าฮะ
มันเลยแบบไม่ใช่กลางแจ้งสิ
อ่ะใช่ใช่เป็นแบบ
เขาเรียกว่ากลางแจ้งใช่ไหมคะ
เป็น outdoor ใช่ไหม
outdoor ใช่ค่ะมันก็เลยเหมือนแบบ
เออ
ชื้นแล้วก็แบบอ้าวนิดหน่อยใช่
ร้อนร้อนนิดนึงเนอะอ่ะหน้าร้อนเนี่ยอาจจะทำให้หน้าพังนะแต่น้องลิซ่าน่ารักจังเนี่ย
น้องลิซ่าน่ารักจังเนี่ย
อันนี้ทำให้หน้าแดงนะ นั่นยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหวฮะ
นั่นยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหวฮะ
ยิ้มทีไรหวั่นไหวทุกทีเลยอะยิ้มทีไรหวั่นไหวทุกทีเลยอะ พูดแทนใจใช่ไหม ที่กรี๊ดนี่คือแบบว่าพูดแทนใจมากๆเลยจริงๆใช่ไหมสุดๆสุดๆไปเลยจริงๆนะอ้าว สวยที่สุดในโลกเลยอ่ะ น้องลิซ่าแบบโพสแบบเมื่อกี้อีกทีได้ไหมกล้องจับอยู่นะฮะตอนนี้ ไหม น้องลิซ่าเท่ไหมคอนเสิร์ตมันไหมครับ มันมากๆเลยจริงๆแล้วคือโอ้โหเปลี่ยนแบบหลายชุดมากแต่ว่าร้อนหน่อยเนอะใช่ไหม
ร้อนมากเลยค่ะโอ้โหไม่ได้มาเมืองไทยตั้งนานแล้วแบบ
อืม
พอเราต้องเต้นด้วยแล้วมันกลางแจ้ง
อ่าฮะ
มันเลยแบบไม่ใช่กลางแจ้งสิ
อ่ะใช่ใช่เป็นแบบ
เขาเรียกว่ากลางแจ้งใช่ไหมคะ
เป็น outdoor ใช่ไหมเออ
outdoor ใช่ค่ะมันก็เลยเหมือนแบบ ชื้นแล้วก็แบบอ้าวนิดหน่อยใช่
ร้อนร้อนนิดนึงเนอะอ่ะหน้าร้อนเนี่ยอาจจะทำให้หน้าพังนะแต่น้องลิซ่าน่ารักจังเนี่ยอันนี้ทำให้หน้าแดงนะ น้องลิซ่า นั่นยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหวฮะ ยิ้มทีไรหวั่นไหวทุกทีเลยอะ พูดแทนใจใช่ไหม ที่กรี๊ดนี่คือแบบว่าพูดแทนใจมากๆเลยจริงๆใช่ไหมสุดๆสุดๆไปเลยจริงๆนะอ้าวแล้วถ้าพูดถึงรอย สวยที่สุดในโลกเลยอ่ะ น้องลิซ่าแบบโพสแบบเมื่อกี้อีกทีได้ไหมกล้องจับอยู่นะฮะตอนนี้ <laughs> โอเค